สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้พ้อกันดึกจักหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าข่อยน่ะเลิกงานค่ำแล้วก็เมื่อยหลายนะคะ ก็เลยนอนพักผ่อนจักหน่อย ตื่นขึ้นมา 3 ทุ่มค่ะ <laughs> ก็เลยมาอัดคลิปค่ะ เป็นหยังข่อยค่อยเลิกงานค่ำ ก็เพราะว่ามื้อเช้านี้ข่อยไปโรงเรียนสอนขับรถนะคะ กลับมาฮอดบ้านก็ประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ แล้วตอนเที่ยงข่อยก็เลยไปทำงานค่ะทุกคน เฮ็ดงานฮอด 6 โมงแลงค่ะมื้อนี้ บัดนี้กลับมาก็เมื่อยแอแล ก็เลยนอนพักผ่อนเอาแรงนะคะทุกคน ข่อยก็เลยมาตำผักกะหล่ำค่ะทุกคน มื้อนี้บ่แม่นตำแตงเด้อค่ะ ตำผักกะหล่ำนะคะ ข่อยคิดว่าผักกะหล่ำน่ะ เวลากินกับขนมจีนนะคะ ข้าวพริกข้าวเกลือคือแซ่บอยู่ ข่อยก็เลยลองตำเบิ่งนะคะทุกคน แซ่บอยู่ค่ะ ข่อยซิมเบิ่งแซ่บๆ แล้วข่อยก็ได้ปลาแซลมอนมานะคะ แล้วก็อันนี้นำนะคะทุกคน อยู่นี่เขาเอิ้นซาลามินะคะ บ้านเฮามันจะเป็นคล้ายๆแหนมนะคะทุกคน แต่ว่าเขาก็จะหั่นบางๆ ซอยบางๆนะคะ แซ่บๆ มื้อนี้ข่อยนึ่งข้าวเหนียวนำค่ะทุกคน ขนมจีน ก็สิได้นึ่ง เพราะว่าข่อยหมักข้าวไว้แต่มื้อวานนี่นะคะ คันข่อยบ่นึ่งมื้อนี้มันก็จะบ่แซ่บ มันก็จะเน่า ข่อยก็เลยนึ่ง กินข้าวเหนียวกับตำผักกะหล่ำ <laughs> มาค่ะทุกคน มาลองชิมเบิ่ง <laughs> แซ่บค่ะทุกคน ยำกลมๆ ดีดี ที่จริงข่อยว่าสิต้มไข่ล่ะค่ะ บัดนี้ข่อยว่าข่อยมีแซลมอนกับซาลามิแล้วก็เลยบ่ต้ม แซ่บอยู่ค่ะทุกคน เมี่ยนพาข้าวก่อนนะคะทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะทุกคน มื้อวานนี้ข่อยน่ะไข้จากผลข้างเคียงของการ ฉีดวัคซีนนะคะ ไข้บักแฮงเลยนะคะทุกคนข่อยน่ะคิดว่ามื้อเช้านี่คงจะไปขับรถบ่ได้นะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ข่อยก็กินยาสองเทื่อนะคะ เทื่อแรกก็คือก่อนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นอีกข่อยตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ ตอนเที่ยงคืนข่อยก็มากินยา แล้วที่นี่ประมาณตี 4ค่ะทุกคนข่อยก็ตั้งเวลาข่อยก็กินยาอีกนะคะ บัดนี้มันก็มาตื่นตั้ง นาฬิกาปลุกอีก6:30นะคะทุกคนก็รู้สึกว่าไข้ลดลงหลายนะคะ ที่ข่อยอยากเซาไข้ก็เพราะว่าข่อยต้องไปโรงเรียนสอนขับรถนะคะ เพราะว่ามื้อ วานนี้มันเป็นวันแดงนะคะ วันแดงก็คือวันหยุดของข่อยนะคะ คือทางโรงเรียนเขาก็หยุดนำนะคะข่อย บ่สามารถที่จะโทรศัพท์ไปยกเลิกเขาได้นะคะคันแม่นข่อยป่วยข่อยก็เลยต้องพยายามเฮ็ดให้เจ้าของน่ะหายป่วยหายไข้นะคะทุกคน คันแม่นข่อย ยกเลิกบ่ได้ข่อยก็ต้องเสียเงินฟรีนะคะข่อยก็เลย พยายามที่จะโอ้ยจะต้องกลับคืนมาหายเป็นปกติให้ได้นะคะทุกคนคันแม่นเฮาบ่หายเป็นปกติคันเฮาไปโรงเรียนสอนขับรถเฮาก็จะขับรถบ่มีประสิทธิภาพนะคะทุกคนก็สิไป ขับแบบ หงอยเหงาแล้วก็ยังเป็นไข้อีกแล้วก็อาจจะเฮ็ดให้ครูน่ะบ่สำบายใจย้านติดไข้นำเฮาอิหยังซี้นะคะพอดีตื่นขึ้นยามมื้อเช้าข่อยก็เลย เซาไข้นะคะทุกคนก็ยังว่าถือว่าเป็นโชคดีอยู่นะคะ ก็คิดว่าซั่นเมื่อวานนี้ <laughs> พอกลับจากขับรถแล้วก็เลยไปเฮ็ดงานนะคะเข้างานเที่ยงปกติแล้วก็จะทำงาน8ชั่วโมงละค่ะที่นี่ฮอด6โมงแลงก็รู้สึกว่าเมื่อยหลายก็เลยเลิกก่อนเวลานะคะทุกคน มาฮอดบ้านก็หลับเป็นตายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าข่อยก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะคะตั้งนาฬิกาปลุกไว้3ทุ่ม ก็พอนาฬิกาปลุกดังข่อยก็มา เฮ็ดแนวกินนี่แหละค่ะก็เลยมาทักทาย FC ทุกคนนะคะคิดฮอด FC นะคะเมื่อใดบ่ได้คุยบ่ได้เว้าก็ คือขาดอีหยังไปนะคะทุกคน ทุกคนเป็นจั่งใดคะสำบายดีกันหรือเปล่า มื้อนี้มาดามบ้านนอกก็ กินข้าวกับตำ ผักกะหล่ำ <laughs> แซ่บอยู่นะคะทุกคนก็แปลกๆนะคะแต่ว่ามันก็ เข้าพริกเข้าเกลือเข้า ปลาร้านะคะแล้วก็ ใส่คือจั่งเราตำบักหุ่งตำบักแตงนั่นล่ะค่ะก็แซ่บอยู่นะคะทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งนะคะกินอิหยังแปลกๆแหน่จักหน่อย <laughs> ค่ะ มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ เรื่องเพื่อนที่ทำงานของข้อยนะคะสองคน เขาแจ้งข้อยนะคะมื้อนี้ว่ามีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาสร้างใหม่นะคะ ทุกคนก็บ่ไกลดอกค่ะ อยู่หลังสีแดงอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ เขาว่าห้องกว้างใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าราคาน่ะแพงนะคะทุกคน ข้อยก็เลยบอกเขาไปว่าข้อยน่ะบ่อยากอยู่ห้องใหญ่นะคะ ห้องแค่นี้มันก็ถูก มันก็พอดีสำหรับข้อยแล้วนะคะ เขาน่ะอยากให้ข้อยอยู่แบบดีแน่จักหน่อย ให้อยู่แบบนะเป็นสัดส่วนนะคะ ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องทีวี ห้องซักผ้า อิหยังซี้นะคะ เขาก็คิดว่าอยู่นี่น่ะมันเฮ็ดแนวกินอันนั้นอันนี้ก็บ่ได้ดีอิหยังซี้นะคะ แต่ว่าข้อยน่ะคิดว่าอยู่นี่น่ะเหมาะกับข้อยนะคะ ข้อยบ่จำเป็นที่จะต้องไปหาห้องใหญ่ๆนะคะทุกคน ข้อยอยากประหยัดเงินนะคะ ห้องใหญ่น่ะก็สองเท่านะคะทุกคนจากห้องนี้ สมมติว่าห้องนี้ราคา 3,000 โครน ห้องนั้นก็ 6,000 นะคะ แล้วก็บวกค่าน้ำ ค่าไฟไปอีกนะคะทุกคน ข้อยก็มีรายจ่ายหลาย ไหนจะเป็นค่า facket ค่าประกันความเสี่ยงเรื่องทำงานที่ทำงานนะคะ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ต ทั้งค่าอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์อีก ค่าอินเทอร์เน็ตไวไฟอยู่นี่อีกนะคะทุกคน แล้วก็ค่า โอ้ย มีหลายค่าอยู่นะคะ <laughs> ข้อยก็เลยว่าบ่เอาดอก บ่ย้ายนะคะ อยากอยู่นี่ต่อไปนะคะ ข้อยว่าข้อยอยู่คนเดียว ข้อยบ่จำเป็นที่จะเอาห้องใหญ่หรูหราหรอกค่ะ เอาห้องส่ำนี้ก็พอเพียงสำหรับข้อยแล้วนะคะทุกคน ข้อยก็บอกเพื่อนๆนะคะ ว่าข้อยบ่ต้องการอยากอยู่นี่นะคะ มันใกล้ที่ทำงานแล้วก็สะดวกสบายหลายอย่างอยู่นะคะ ถึงจะห้องน้อยก็ซ่าง ถึงจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ห้องข้างสองข้างนี่ที่เขาส่งเสียงดังเวลาที่เขามีปาร์ตี้ แต่ก็โดนๆเทื่อนะคะ บ่ได้มีทุกมื้อ แล้วข้อยก็คิดว่าข้อยปรับตัวอยู่นี่ได้แน่แล้วนะคะ ก็เลยบ่อยากย้ายค่ะทุกคน การย้ายแต่ละครั้งน่ะ มันก็มีรายจ่ายหลายนะคะ รายจ่ายเรื่องค่าย้ายทะเบียนบ้านอีกนะคะทุกคน แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เยอะแยะเลยนะคะ เอกสารนั่นเอกสารนี่ <laughs> ข้อยก็บ่อยากรบกวนเพื่อนนะคะ ก็คือเกรงใจนะคะ ก็อยู่นี่นะก็พอเพียงแล้วนะคะสำหรับข้อย แต่ว่าคันสิย้ายอีหลีนะก็จะต้องมีคู่นะคะ แต่ว่าบ่แม่นอพาร์ตเมนต์ คันมีคู่จะต้องคู่นั้นจะต้องมีบ้านนะคะทุกคน ข้อยคิดแบบนี้นะคะ ถ้าที่จะย้ายไปอพาร์ตเมนต์ใหม่น่ะอยู่นี่ดีกว่า แต่ว่าถ้าย้ายไปอยู่บ้านนะจะต้องมีคู่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือความคิดของข้อยนะคะ ตอนแลงน่ะ เฒ่าแก่มาที่ทำงานนะคะ เฒ่าแก่ก็เลยเว้าหยอก นานาเธอน่ะมี boyfriend แล้วแม่นบ่ ฉันได้ยินข่าวเด้ ว่าซั่นก็ <laughs> ลาวเว้าหยอกข้อย ข้อยก็เลยว่า บ่มีดอกบ่เอา ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ ลาวก็ว่าเธออย่ามาเว้าเด้อ มีคนเว้าให้ฉันฟังเด้ว่าเธอมา มีคนมาเฝ้าเธออยู่บ่อยๆที่ทำงานว่าซั่นว่า ตั้งแต่บ่มีดอกค่ะทุกคน ลาวเว้าหยอกข้อย ลาวก็เป็นคนมักหยอกนะคะ ลาวก็อยากให้ลูกน้องนะแฮปปี้ จะได้เฮ็ดงานแบบสำบายใจนะคะทุกคน แล้วก็มีตั้งแต่ให้กำลังใจนะคะ ก็บอกว่าเรื่องแบบนี้นะ มันก็ มาในช่วงเวลาที่พร้อม บ่ต้องไปรีบ แล้วก็ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน เฒ่าแก่ข้อยก็ใจดีนะคะ อาหารการกินนี่เอามาบ้านลาวก็บ่ว่านะคะ ลาวก็ให้เอามา ลูกน้องก็ขนมาบ้าน ก็มีแต่คนไทยล่ะค่ะที่ขนอาหารหมดอายุมาบ้าน เพื่อนๆคนสวีเดนนะเขา บ่ค่อยเอาดอกค่ะ เขาก็จะเอาเป็นบางอย่างเท่านั้น อันคนไทยนี่ก็จะขนมาหมดเลย <laughs> กินได้บ่ได้ก็เอามา <laughs> เพราะว่าเสียดาย ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มื้อนี้แค่มาอัปเดตอาการไข้จากผลข้างเคียงการฉีดวัคซีนตั้งแต่เมื่อวันก่อนให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็หายไข้แล้วนะคะทุกคน มาดามบ้านนอกขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ เสมอมา และก็คอยอยู่เคียงข้าง บ่ว่ามาดามบ้านนอกสิอยู่ในสถานการณ์ มีความทุกข์หรือมีความสุข ทุกคนก็ยังคอยห่วงใยแล้วก็ เติมกำลังใจให้ตลอดเวลานะคะ ขอกราบขอบคุณงามๆนะคะ ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย